ในคลิปนี้จะสอนวิธีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินในแอป Loyverse นะคะ ช่องทางการจ่ายที่แอปเซตไว้ให้เป็นการชำระจ่ายแบบเงินสด หากร้านต้องการเพิ่มช่องทางการชำระแบบอื่นๆ เช่นโอนจ่ายหรือบัตรเครดิตสามารถทำได้ตามคลิปนี้เลย ขั้นตอนแรกไปที่ระบบหลังร้าน จากนั้นไปที่ตั้งค่า ให้ดูที่เมนูฝั่งซ้ายแล้วไปที่ประเภทการชำระเงิน จะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่ช่องเงินสดเท่านั้น เมื่อเราจะเพิ่มช่องทางอื่นให้ไปที่เพิ่มประเภทการชำระเงิน จากนั้นเพิ่มชื่อช่องทางการชำระ เช่น การโอนชำระ แล้วเลือกประเภทการชำระว่าเป็นบัตรเช็ค หรือถ้าไม่ใช่ก็เลือกอื่นๆ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีช่องโอนเพิ่มเข้ามา เราจะเพิ่มอีกช่องทางคือการจ่ายผ่านบัตรเครดิต ก็จะเพิ่มชื่อบัตรและประเภทการชำระว่าเป็นบัตรเสร็จแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิม ต่อไปเป็นสาธิตการขาย กดเลือกรายการสินค้าปกติ จากนั้นก็กดชำระเงิน จะเห็นว่าด้านล่างมีช่องทางการชำระเงินเพิ่มเข้ามา ถ้าลูกค้าเลือกจ่ายด้วยการโอนจ่าย เราก็กดช่องทางการโอน ก็เป็นการชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อดีของการเพิ่มช่องทางการจ่ายคือ เจ้าของร้านจะสามารถเช็คได้ว่ายอดเงินจ่ายในระบบกับยอดเงินในลิ้นชักตรงกันไหม ซึ่งสามารถเรียกดูได้จากรายงานยอดขายแยกตามประเภทการชำระเงินได้เลยค่ะ